ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้เราก็จะมาอัปเดตตัวละครสายฟรีวันที่ 8 แล้วก็จะมาพูดกับกิจกรรม สงครามเทียนโต้ของรางวัลที่เขาแจกก็จะดีมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปพูดกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย และสำหรับช่วงนี้ทางร้าน PowerPay เขามีโปรโมชั่นของเกม 7 Night 2 Heavenly Sword R อย่างแพ็คใหญ่ 3,200 ก็จะเหลือแค่ 2,290 เท่านั้น ถูกแบบสุดๆ และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัประยุทธ์วิญญาณจารย์ Ragnarok X Next Generation Genshin Impact อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างสามารถสอบถามได้ที่เพจ PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกอยากเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับวันที่ 8 นี้นะครับตัวละครของผมก็อยู่ที่เลเวล 40 คะแนนโดยรวมหรือค่าพลังนะครับก็อยู่ที่ 142,000 วันที่ 8 ตรงไหนกดเข้ามาดูที่โบนัสละกันนะครับ สัญญาโต้หลอนี่ก็คือการเช็คอินวันที่ 8 ในการเล่น ส่วนอันดับณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 44 นะ ก็ตกลงมาอีก น่าจะไม่หลุดร้อยหรอก น่าจะอยู่ยาว อย่าง top 50 อยู่ วันที่ 8 ที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งเขาก็จะมีกิจกรรมสงครามเทียนโต้หรือสงครามตีเมือง ในวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่ม จนไปถึง 2 ทุ่ม 39 ในสงครามเทียนโต้นี้นะครับเขาก็จะให้เราแบ่งกำลังในสำนักไปตีเมือง เมืองก็จะแยกเป็นโซนนะครับ สีฟ้าเนี่ยก็จะมีอยู่ 9 เมืองด้วยกันนะ สีม่วงมี 3 เมืองนะครับ สีเหลืองมี 2 สีแดงมี 1 เมือง ซึ่งเวลานั้นเราสามารถตั้งค่ารวมพลได้ ว่าเราจะไปตีเมืองไหน แต่ถ้ากิลคนเยอะหน่อยนะครับ แบ่งกำลังไปตี ถ้าตอนแรกยังไม่มีคนคุมเมือง เขาจะให้เราตีผู้พิทักษ์ประตู เพื่อทำการยึดเมืองก่อนนะครับ ผู้พิทักษ์ประตูเนี่ยก็จะมีผู้พิทักษ์ประตูซ้าย ผู้พิทักษ์ประตูขวา หลังจากที่เราทำลายทั้ง2ประตูแล้ว เราก็ต้องไปตีผู้พิทักษ์ใจกลางเมือง ส่วนถ้าเมืองนั้นมีคนอยู่นะครับ ฝั่งที่มาตีเนี่ยก็อาจจะต้องเจอคนด้วยนะ เราก็ต้องทำการตีผู้พิทักษ์ประตูเช่นกัน แต่จะเพิ่มเติมเลยก็คือฝั่งป้องกันเมืองเนี่ยสามารถรักษาผู้พิทักษ์ประตูได้นะครับ ถ้าคนตีไม่ถึง 6 คน ก็กดได้ทีละ 2% 2%แต่การรักษาเนี่ยก็จะมี cooldown ของเขานะ แล้วก็นอกจากนี้เราสามารถทำลายปลุกใจได้ ถ้าปลุกใจของฝั่งตรงข้ามหมดนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะตาย แล้วก็ต้องรอระยะเวลาในการเกิด การเล่นสงครามเทียนโต้นี้นะครับต้องใช้คนเยอะมากๆ เพราะแค่จะกันเมืองเดียวหรือว่าจะตีเมืองเดียว ก็ค่อนข้างมั่วในการต่อสู้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะยึดได้หลายเมือง นอกจากมีคนเยอะแล้วนะครับ อาจจะต้องวางแผนยึดเมืองที่คนอาจจะไปไม่เยอะ ฝั่งตรงข้ามนั้นมีกำลังน้อยหน่อยนะครับ อันนั้นเราก็น่าจะสามารถสู้ได้ไม่ยาก ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์นั้นๆด้วยเนาะสำหรับในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเดือดขนาดนั้น กิจกรรมนี้ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่มันมากๆนะ นี่แหละการตี war guild <laughs> ซึ่งในการที่เราเล่นกิจกรรมนี้นะครับเราก็จะได้รับของรางวัลด้วย จะมีอิทธิฤทธิ์เทียนโต้อันนี้เราจะได้รับเพชรตาม mission หรือภารกิจที่เราทำ ผมบรรลุแค่ภารกิจนี้มาก็จะได้เพชร 150 เพชรเนาะ นอกจากเพชรตรงนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีผลงานของผู้เล่นด้วย ถ้าเราทำคะแนนถึงตามเงื่อนไข ก็จะได้เป็นพวกไส้กรอกหรือวงแหวน 50,000 ปี อันนี้ผลบรรลุแค่เงื่อนไขเดียวนะครับนั่นก็คือทำคะแนนเกิน 5,000 แล้วก็จะมีของรางวัลในการยึดเมือง อันแรกเนี่ยจะเป็นของรางวัลสำนักประมูล ถ้าสำนักเราได้อันดับหนึ่งของที่เราจะได้ประมูลนะครับก็จะเป็นพวกกระดูกหมื่นปีวงแหวน 35,000 ปี เศษกระดูกวิญญาณหรือชิปกระดูก เก็บครบ100ชิปนะครับ ก็จะสามารถผสมกระดูกได้อยู่ที่ว่าเราจะได้อันไหนเนาะ แล้วก็จะมีพวกนี้ครับ ยานสัตว์ทับทิม กับหยกกระดูกสีส้ม พวกนี้เขาจะเด้งเข้าสำนักให้เราประมูล ก็จะขึ้นรายการประมูลอีกทีนึง อันดับ 2 ก็จะได้วงแหวน 30,000 ปี อันดับ 3 กับ4นะฮะก็จะได้วงแหวน 30,000 ปี แต่ของอาจจะจำนวนน้อยลงมาหน่อย และอันดับ 5 อันดับ 6 นะครับก็ได้ลดหย่อนลงไป แต่ส่วนใหญ่พื้นฐานเนี่ยน่าจะเป็นวงแหวน 30,000 ปี ที่มีให้ประมูลนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลของสำนัก อันนี้ไม่ต้องประมูลนะครับ ของจะถูกส่งเข้าจดหมายเลย อันดับหนึ่งเนี่ยจะได้กล่องแบบนี้นะครับหีบช่วยเหลือสำนัก สุ่มได้รับไอเทม มีตั้งแต่ชิปกระดูกวิญญาณ ค่าอุทิศสำนัก กระดูกตามสายอาชีพนะครับ กล่องอาชีพพวกนี้ถ้าดวงดีก็อาจจะได้รับนะ อันดับ1ได้ 12 กล่อง อันดับ 2 ได้ 10 กล่อง จริงๆกิจกรรมนี้แค่เราร่วมสนุกก็จะได้รับแล้วนะ วงแหวน 25,000 ปี โคตรดี ส่วนอันดับ 1 อันดับ2เนี่ยก็จะได้รับกล่องพวกนี้ด้วยนะครับ แพ็คไส้กรอกสมบัติเอาไว้เพิ่มพลังบัญชีโดยรวมได้ดีมากๆ ของรางวัลของสำนักมีแล้ว มีของรางวัลของตำแหน่งผู้เล่น เราต้องทำคะแนนค่าพิชิตถึงก่อนนะครับ คะแนนค่าพิชิตเราจะได้รับจากการรักษาผู้พิทักษ์ประตู หรือว่าฆ่าคนที่มาตีประตู หรือทำ damage ในการตีเมือง ยิ่งเรา damage สูงค่าพิชิตตรงนี้ที่เราได้รับก็จะสูงมากขึ้น เขาจะมีเป็นเลเวลตำแหน่งให้นะครับ ถ้าตำแหน่งเลเวล1ค่าพิชิต0ขึ้นไปนะ ก็คือแค่เข้าร่วมสนุก เราจะได้รับหีบช่วยเหลือสำนักแน่นอน1หีบ ค่าพิชิต 1,000 ขึ้นไป จะได้รับ2หีบด้วยกัน แล้วก็วงแหวน 25,000 ปีนะครับ ค่าพิชิต 3,000 ขึ้นไป จะได้รับอยู่4หีบ ค่าพิชิต 6,000 ก็จะได้รับ6หีบ ค่าพิชิต 10,000 ก็จะได้รับ8หีบด้วยกัน แล้วก็ยังมีรางวัลยึดเมือง อันนี้เป็นเฉพาะเขตวังหลวงเทียนโต้ เราต้องยึดเมืองตรงกลางให้ได้ก่อนนะครับ เมืองอื่นๆเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ได้กรอบเนาะ และของรางวัลที่ผมได้มานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้รับของที่เพื่อนประมูลก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่งสำนักของผมก็จะติดอันดับ 2 ก็จะได้หีบช่วยเหลือสำนักเนี่ย10 หีบ วงแหวน 30,000 ปีนะครับ1วง แล้วก็กล่องสุ่มได้รับไส้กรอกแบบนี้นะครับ1กล่องด้วยกัน กดรับมานะครับ แล้วก็จะมีรางวัลสำนักค่าพิชิตที่เราทำได้ของผมขาดอีกแค่700เองนะครับงั้นก็จะได้หีบช่วยเหลือเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก2หีบแล้วนะ เรียกได้ว่าขาดไปนิดหน่อยนะครับผม เมื่อได้ของรางวัลมานะครับ เดี๋ยวผมขอลองเปิดดูหน่อยแล้วกัน ว่าในนี้เป็นยังไงนะครับ เอาเป็นหีบนี้ก่อน บึ้ม โอ้ชิปมาครับ กระดูกมาหมื่นปี กระดูกหมื่นปี กระดูกหมื่นปี <laughs> ชิปรัวๆเลยสินะอ่ะ กดไป กระดูกดู เอ้ยเหมือนจะได้มากล่องนึงนะครับเป็นกล่องนี้และเป็นกล่องสายควบคุมด้วยโอ้โห ซึ่งเราต้องมาสุ่มอีกนะครับว่าเราจะได้ชิ้นไหนแต่ผมขอไปรวมชิปก่อนดีกว่านะครับชิปตอนนี้ผมก็เกิน100แล้ว ผสมไป ได้เป็นของโจมตีหนัก ก็ได้อยู่นะครับน่าจะได้ใช้ส่วนกล่องนี้อ่ะกดใช้งานไปเลย ได้เป็นงูชิงสวรรค์ด้วย ผมก็เข้ามาที่มาฮงจิ้นก่อนเลยนะครับ ขาเก่าก็หมื่นปีอยู่แล้วนะ แต่แค่ขาเนี้ยเป็นระดับ SSR แล้วก็นี่ครับเขาก็จะมี skill เพิงโกดปะทุ เปลี่ยนไปครับ บึ้ม ได้พลังเพิ่มขึ้นมา 800 แล้วก็เอาของเก่าเนี่ยไปใส่ให้อีกตัวหนึ่งก่อน เพราะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ส่วนกระดูกอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอามาใส่ให้ตัวละครนี้ แทนมือเก่าไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่หัวเปลี่ยนไป แขนตรงนี้ผมว่าต้องไปยืดอายุนะทำให้เป็น 20,000 ปี ถ้าเราใส่ 2 อันก็จะ 100% นะครับ แต่ถ้าเราใส่อันเดียวก็จะ 50% เราจะเสี่ยงดวงหรือว่าเราจะกดไปเลยดี เดี๋ยวผมค่อยคิดแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาทำ <laughs> ส่วนไส้กรอกผมก็ต้องกดใช้งานนะครับ กดไป บัม ไส้กรอกสะท้อนจัมโบ้ เป็นไส้กรอกสายป้องกันเฉย ก็กดมาที่สายใยนะครับ แล้วก็กินไส้กรอก ปึ๊บ ได้พลังมาอีก 2,000 หน่อยๆ กดไปครับ ไส้กรอกอันนี้ด้วย ได้มาอีก 300 ตอนนี้คะแนนเกือบ 150,000 แล้วนะครับ ลองดูอันดับสิ ตอนนี้กลับมาที่อันดับ 34 ถือว่าเด้งขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ขนาดยังไม่ได้ใช้ วงแหวน 25,000 ปีกับวงแหวน 30,000 ปีเลยนะ เดี๋ยวค่อยคิดในส่วนนี้ งั้นเรามาอัปเดตตัวละครกันต่อนะครับ ในการปลุกพลังวิญญาณ ตอนนี้ผมก็ปลุกพลังวิญญาณไป 198 ครั้งแล้วนะครับ มีได้ตอนค่าความโชคดีเนี่ย 40 40 อีกแล้วนะ <laughs> เป็นตัวละครหัวอู่ระดับ SSR ทำให้ตอนนี้หัวอู่ของผมนะครับจะอยู่ที่ 4 ดาว อีก 2 ครั้งผมก็จะสามารถปลุกพลังปรารถนาได้แล้ว ต่อมานะครับในส่วนของสายใย ตอนนี้ระดับดาวโดยรวมนะครับของผมจะอยู่ที่ 89 ดาว และการเพิ่มเลเวลมิตรภาพของหัวอู่นะครับจะอยู่ที่เลเวล 33 ทะลวงเลเวล 30 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกนั้นวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมในส่วนของมิตรภาพ ส่วนมิตรภาพตัวละครอื่นๆไม่ได้ทำนะครับ ก็จะมีแค่การอัปเกรดดาวเพิ่มบางตัวละครเท่านั้น อย่างตัวละครเจ้าอูจี หลังจากที่เราเปิดหาตัวละครไปส่วนใหญ่จะค่อนข้างเกลือ ดาวของทีมก็เลยค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับผมสำหรับภารกิจ mission นะครับผมก็ได้ทำหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บางภารกิจก็ต้องเก็บไว้ทำตอนเย็น เพราะ energy ไม่พอค่อนข้างขาดนะครับ ส่วนเพชรที่ใช้นะครับก็จะมีใช้ในร้านค้าเพชร ซื้อยานสัตว์บุรคำ10 ครั้ง 200 เพชรนะ แล้วก็ลองซื้อแพ็ครวมประกาศจับ จริงๆในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆมีเพชรนะครับแนะนำให้ซื้อติดไว้ เพราะว่ามีโอกาสที่เราจะได้รับกระดูกวิญญาณระดับสูง แต่ต้องใช้ถึง 50 เพชรนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเพชรแนะนำว่าอย่าไปใช้นะ แต่โดยส่วนตัวมองว่ายังไงก็ค่อนข้างคุ้มนะครับอ่ะลองซื้อให้ดูหนึ่งครั้งบึ้ม โอ้โห อันนี้ไม่คุ้มละหยกกระดูกมา 5 มันมีโอกาสที่เราจะได้รับสีม่วงเลยนะ แต่ตะกี้เกลือจัดๆแล้วก็กล่องวิญญาณจาน EP ผมซื้อเพิ่มเติมไปอีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนร้านค้าปริศนา วันนี้ได้ซื้อแขนเกล็ดมังกรไป 4 ชิ้น แล้วก็ร้านค้ามิตรภาพไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้รี อีกอย่างไม่มีแต้มด้วย และสำหรับร้านค้าเกียรติยศ เห็นผมมีแต้มเยอะใช่ไหมครับ ผมก็เอาไปซื้อนี่เลย ไส้กรอกสะท้อนจัมโบ้ 2,500 นะครับ กับซื้อกล่องเกียรติยศนะครับมา 1 กล่องด้วยกันสำหรับกล่องเกียรติยศเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าซื้อเลยนะ จากที่ลองซื้อดูได้ของอันสุดท้ายอ่ะผมก็แค่อยากจะลุ้นอันนี้เองไส้กรอกหมึกดำสุดขั้วอยากรู้ว่าเพิ่มพลังเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่อย่างว่ากล่องเดียวหวังยากนะที่ใช้เพชรไปอีกนะฮะก็ใช้กิจกรรมค้อนณห่าวเทียนเพราะผมต้องซื้อ buff นะครับในสมบัติห่าวเทียนเป็นแพ็กเกจนี้เลยครับผมเราจะได้พวกไส้กรอกบัตรปลุกพลังและที่สำคัญก็จะเป็นเหรียญห่าวเทียนแล้วก็ตรงนี้ฮะก็จะเป็น buff แต่ถ้าเรามีงบมากกว่านี้หน่อยนะซื้อแพ็กเกจนี้ด้วยเลยนะครับอันนี้ก็จะทำให้ตัวละครเพื่อนๆเนี่ยโหดมากยิ่งขึ้นไปอีกและเหรียญก็น่าจะเพียงพอแต่โดยพื้นฐานเหรียญผมไม่เพียงพอนะครับแล้วก็เพชรไม่พอว่าจะดองสายฟรีก็คงได้แค่ของลดราคาเราก็เลยซื้อแบบจำกัดจำกัดไปก่อนเนาะแล้วก็ในส่วนของเหรียญที่ผมได้มานะครับผมก็เอามาซื้อถุงพวกนี้ฮะจนหมดเลยเพิ่มเติมไปอีก10ถุงแล้วก็กล่องสมุนไพรหมื่นปีอีก2กล่องด้วยกันนอกนั้นอันอื่นๆยังไม่เปิดปลดล็อกนะครับเพราะว่าแต้มผมยังไม่ถึงส่วนแต้มที่ผมทำได้วันนี้นะครับก็จะอยู่ที่135เดี๋ยวผมไปกดเพิ่มเติมน่าจะได้140อยู่นะแต่อันดับมือเอกวันนี้นะครับจะอยู่ที่30ส่วนคะแนนโดยรวมนะครับจะอยู่ที่26จริงๆผมขาดอีกแค่10แต้มเท่านั้นแต่เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนค้อนห่าวเทียนกิจกรรมผ่านบทก็ยังติดอยู่ที่มหานรกนะครับเดี๋ยวค่อยไปกดเพิ่มเติมบางด่านน่าจะกดไหวอยู่อย่างด่านเนี้ยต่อมามาดูในส่วนของการอัปเดตพลังของทีมณปัจจุบันนะครับ 148,000 ต้นคลิปเท่าไหร่แล้วนะลืม <laughs> 150,000 บวกแล้วกันอ่ะหลิวเออร์หลงเนี่ยคะแนนจะอยู่ที่ 34,000 เนาะเลเวล40นะครับ พลังวิญญาณจะอยู่ปรมาจารย์วิญญาณนะครับส่วนทักษะอยู่ที่เลเวล11ส่วนการเพิ่ม status อ๋อนี่ไงผมว่าผมพลังหายไปไหนผมเอามาลง critical ผมต้องเปลี่ยนไปลง attack นะฮะพอดีบางด่านมันต้องใช้ไงเพื่อนตายไม่ถึง4ตัวมันไม่โกรธใช่ไหมเราก็เลยจะเอาค่า status ที่เห็นผลที่สุดก่อนนะครับส่วนกระดูกวิญญาณณตอนนี้ของริวเออร์ลงนะครับก็จะใส่ 5,000 ปีทุกชิ้นเนาะแล้วก็เลเวลเกือบเต็ม20หมดแล้วนะครับไหนๆผมก็ได้กระดูกมาเพิ่มเติมงั้นก็อัดไปเพิ่มเติมนะให้ถึงเลเวล20เลยโอเคนะครับได้พลังเพิ่มเติมมาอีกนิดหน่อยนะครับส่วนวิญญาณยุทธก็จะมีใส่ 15,000 ปี 25,000 ปี 20,000 ปีแล้วก็ 10,000 ปีซึ่งในส่วนนี้ถ้าตัวละครยังไม่ถึง4ดาวนะครับเอา 25,000 ปีเนี่ยไปใส่ตัว sup หรือตัวละครที่อัพ4ดาวได้ก่อนจะดีมากกว่าเนาะแต่รอให้ผมเปิดได้ก่อนนะครับค่อยว่ากันหมาฮงจิ้นนะครับพลังจะอยู่ที่ 28,000 เลเวล38นะครับพรุ่งนี้น่าจะเลเวล40ได้อยู่ระดับปรมาจารย์วิญญาณพลังวิญญาณอยู่อัคราจารย์วิญญาณบวก3เพิ่ม status ผมลงไปคีวันนี้นะเดี๋ยวเปลี่ยนกลับเป็นลง attack ส่วนกระดูกนะครับมีกระดูกสีส้ม 10,000 ปีก็ได้มาจากกิจกรรมก่อนหน้านี้นั่นแหละวิญญาณยุทธนะครับก็จะมี 15,000 ปี 20,000 ปี 15,000 ปีส่วนตัวละครหัวอู่ตอนนี้4ดาวเป็นที่เรียบร้อยคะแนน 27,000 เลเวล40นะครับพลังวิญญาณอยู่ปรมาจารย์วิญญาณทักษะเวล8เพิ่มแต้มนะครับจะลงไปที่ speed เนาะส่วนกระดูกที่ใช้งานนะครับมีกระดูกสีส้มหมื่นปี1ข้างด้วยกันวิญญาณยุทธนะครับก็ใส่ 15,000 ปีทั้ง4วงเลยนะครับตัวละครที่4นะครับเยี่ยวกวนคะแนน 20,000 เวล37อยู่อัคราจารย์วิญญาณบวก3กระดูกที่ใช้งานนะครับมีสีม่วง2ชิ้นของตัวหลักเหลือค่อยเอามาใส่ตัวรองส่วนวิญญาณยุทธ จะอยู่ที่ 15,000 ปี 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ 10,000 ปี 1 ชิ้น ต่อมาตัวละคร sup เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นไปเซียงเซียง แต่ตอนนี้ใช้เป็นกู้หลงไปก่อน คะแนนของกู้หลงจะอยู่ที่ 19,000เลเวล 38 พลังวิญญาณ อยู่อัคราจารย์วิญญาณบวก 3 เยี่ยมยอดเลเวล 1 เพิ่มแต้มก็จะลงไปที่ SP ส่วนกระดูกวิญญาณตามนี้ครับ แล้วก็วิญญาณยุทธ 10,000 ปีทั้ง 3 วงนะ ส่วน support อีกตัวหนึ่งหนึ่งเฟิงจื้อ คะแนนอยู่ที่ 17,000เลเวล 37 พลังวิญญาณ อัคราจารย์วิญญาณบวก 3 ตัวละคร 4 ดาว พรุ่งนี้น่าจะขึ้น 5 ดาวได้อยู่นะครับ เพิ่มแต้มก็จะลงไปที่ speed เนาะ ส่วนวิญญาณยุทธก็ใส่ 10,000 ปีทั้ง 3 วง เนี่ยเดี๋ยวผมเอาพวก 25,000 ปี 30,000 ปี อาจจะเอามาใส่ให้หนิงเฟิงจื้อเนี่ยแหละ นี่ก็คือการอัปเดตข้อมูลตัวละครของวันที่ 8 สายฟรี หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม